fortuner
Unlock นะครับ ทีนี้ตัวที่ทำ Copy โปรแกรมเรียบร้อยนะครับ กดล็อกครับ นะครับ กด Unlock นะครับ Push Start นะครับ เอานี้ออกไปนอกครับ ตัวนี้นะครับ ติดนะครับ นะครับ Toyota fortuner ปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นตัว keyless อันนี้ตัวที่ผมลงโปรแกรมเรียบร้อยครับทำเพิ่มนะครับ อันนี้คือจะกดล็อกนะครับ เห็นไหมครับ ไฟกระพริบนะครับ กด unlock นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปลอง test ระบบกันนะครับ ตัวที่เราโปรแกรมเรียบร้อยนะครับ ครับ ครับเปิดโปรแกรมเรียบร้อยนะครับเอาดอกวางไว้ตรงนี้ เหยียบเบรกเหยียบเบรกครับ ครับ เราสตาร์ทแล้วเรียบร้อยนะครับ ทำกุญแจเพิ่มนึกถึงเรานะครับ keyyellow เหลืองกุญแจนะครับ